สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกรุณาวงศ์อามาตย์ พยาบาลวิชาชีพประจำแผนกดูแลทารกแรกเกิด โรงพยาบาลกรุงเทพปากช่อง สำหรับวันนี้นะคะ พยาบาลก็จะมาให้คำแนะนำนะคะ การดูแลทารกแรกเกิด แล้วก็การอาบน้ำทารกแรกเกิดนะคะ คุณแม่ ในเรื่องของการเช็ดตา เช็ดสะดือนะคะ รวมถึงการสังเกตอาการผิดปกติที่ต้องมาพบแพทย์นะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูอุปกรณ์นะคะสำหรับการอาบน้ำทารกนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นเสื้อผ้า ถุงมือ ถุงเท้านะคะ มีผ้าเช็ดตัวนะคะ ผ้าห่อตัว แล้วก็ผ้าอ้อมค่ะ ผ้าถูตัวนะคะ หรือว่าเราจะใช้เป็นฟองน้ำแทนก็ได้นะคะสำลีสะอาดนะคะ คัตเติ้ลบัดนะคะ แล้วก็ไม้พันสำลีขนาดใหญ่นะคะ ไว้เช็ดสะดือ แล้วก็หวี แอลกอฮอล์นะคะ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์นะคะ คุณแม่เอาไว้เช็ดสะดือ น้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ แล้วก็สบู่อาบน้ำค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเตรียมน้ำนะคะ น้ำของเราจะใช้ถ้าในฤดูปกติที่อากาศร้อนๆ เราสามารถใช้น้ำอุณหภูมิห้องได้นะคะ แต่ถ้าอากาศเย็นขึ้นเราก็จะใช้น้ำอุ่นค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนอาบน้ำสิ่งที่เราต้องดูคือสภาพแวดล้อมนะคะ ต้องอย่าให้มีลมโกร่งนะคะ หรือว่าถ้าอยู่ในห้องแอร์ต้องปิดแอร์ก่อนนะคะ คุณแม่สำหรับก่อนอาบน้ำนะคะ เราอย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วคนที่จะอาบน้ำต้องตัดเล็บให้สั้นทุกครั้งนะคะ ก็เราจะเริ่มจากการ ถอดชุดก่อนนะคะ สำหรับการสระผมนะคะ เราจะห่อตัว น้องนะคะ ให้เหลือแต่ศีรษะโผล่ออกมาก่อน แล้วใช้สองนิ้วนะคะ พับใบหูนะคะ ค่ะ เราจะใช้ผ้าถูตัวนะคะ ชุบน้ำนะคะ แล้วก็เช็ดใบหน้าก่อนนะคะ เช็ดตามใบหน้านะคะ ค่ะ หลังจากผมเสร็จนะคะ เราจะเช็ดผมให้แห้งนะคะ จากนั้นนะคะ เตรียมตัวอาบน้ำค่ะ ถ้าสมมุติอุจจาระหรือปัสสาวะ เราสามารถทำความสะอาดก่อนนะคะ แต่ถ้าไม่มีสามารถลงกระมังอาบน้ำต่อได้เลยค่ะ วิธีการอาบน้ำนะคะ เราจะจับโดยการประคองนะคะ ประคองแล้วใช้แขนข้างที่ไม่ถนัดนะคะ จับไหล่ข้างหนึ่งนะคะ ส่วนข้างที่ถนัดเอาไว้อาบน้ำนะคะ ใช้ผ้าถูตัวชุบน้ำถูเบาๆนะคะ ให้ทั่ว ใช้สบู่นะคะ ฟอกตามซอกคอ รักแร้นะคะ และตามแขนขาให้ทั่วตัวนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ เราจะใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ ล็อกแขนนะคะ ประคองหน้าอกไว้นะคะ เอาหน้าอกพาดที่ลำแขนนะคะ แล้วใช้ผ้าถูตัวถู ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จก็เป็นการทำความสะอาดตานะคะ เราจะใช้สำลีชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ สองก้อนนะคะ เช็ดตาจากหัวตาไปหางตา จะเช็ดครั้งเดียวนะคะ ถ้าไม่สะอาดเราสามารถเปลี่ยนก้อนได้เลยนะคะ ห้ามเช็ดวกไปวนมานะคะ หัวไปหางตา นี่ค่ะ จากนั้นจะเป็นการเช็ดจมูกแล้วก็เช็ดใบหูรูหูนะคะ เราจะใช้คัตเติ้ลบัดเล็กนะคะ เช็ดบริเวณจมูกนะคะ คุณแม่ไม่ต้องเอาเข้าไปลึกนะคะ เอาไปที่ปลายๆนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ใช้คัตเตอร์บัดนะคะ ปั่น ไม่ต้องเอาเข้าไปลึกนะคะ ไปหู หูด้านข้างด้วยนะคะ การทำความสะอาดในปากนะคะ เราจะใช้ผ้าอ้อมนะคะ กับน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ หรือว่าคุณแม่จะใช้แผ่นสำเร็จรูปในการทำความสะอาดปากและฟัน หันหน้าน้องให้ตรงนะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ ฟิกหน้าไว้นะคะ จากนั้นนะคะ นิ้วเข้าไปทำทำความสะอาดบริเวณเหงือกและลิ้นนะคะ กวาดลิ้นนะคะ เพราะว่าลิ้นจะมีลักษณะขาวๆทำให้เกิดเป็นเชื้อราได้นะคะ ทำความสะอาดปากให้ทำทุกครั้งนะคะ หลังอาบน้ำนะคะ เช็ดสะดือ ใช้สำลีแอลกอฮอล์นะคะ เช็ดรอบๆสะดือแล้วก็ขึ้นมาด้านบนนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ ให้เสร็จนะคะ เช็ดเช็ดให้สะอาดนะคะ ค่ะ ต่อไปพยาบาลจะมาแนะนำการสังเกตอาการผิดปกติที่ต้องมาพบแพทย์นะคะ คุณพ่อคุณแม่ หนึ่งเลยค่ะ อาการตัวเหลืองค่ะ ก่อนออกจากโรงพยาบาลนะคะ ทารกจะได้รับการคัดกรองภาวะตัวเหลืองอยู่แล้ว แต่พอกลับบ้านไปคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องสังเกตอาการตัวเหลืองที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ อาการตัวเหลืองจะมีใบหน้าลำตัว แขนและก็ขานะคะ ถ้าเพิ่มมากขึ้นคุณพ่อคุณแม่สามารถพาน้องมาก่อนวันนัดได้เลยค่ะ สอง อาการสะดือแฉะนะคะ คุณพ่อคุณแม่สังเกตจากอาการบวมแดงและสะดือมีกลิ่นค่ะ ตามที่บอกเบื้องต้นแล้วนะคะ เราต้องมีการเช็ดสะดือหลังอาบน้ำทุกครั้งนะคะ เช้าเย็น สะดือนะคะจะหลุดประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ สาม อาการท้องเสีย ปกติแล้วในทารกที่รับประทานนมแม่นะคะ อุจจาระนะคะจะมีน้ำปนเนื้อ ส่วนทารกที่รับประทานนมผสมนะคะ อุจจาระจะมีลักษณะเป็นนิ่มๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ แต่ลักษณะของอาการท้องเสียน้องจะถ่ายเป็นน้ำนะคะ ปนมูกปนเลือดนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้คุณพ่อคุณแม่สามารถนำน้องมาพบแพทย์ก่อนวันนัดได้เลยค่ะ สี่ อาการที่น้องซึมลงนะคะ หรือว่าดูดนมน้อยลงนะคะ คุณพ่อคุณแม่ หรือถ้าน้องมีอาการผิดปกตินอกเหนือจากที่พยาบาลแนะนำไป สามารถโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะ